สวัสดีครับ ผม Marketing Channel ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำสื่อ display กันครับ ว่าวิธีการทำสื่อ display นั้นเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเชิญไปรับชมรับฟังกันครับ ไป let's go ครับ ก่อนที่เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสื่อ display นะครับ เรามาเข้าใจความหมายของคำว่าสื่อกันก่อนนะครับ สื่อจัดเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดอีกรูปแบบหนึ่งครับ ที่ช่วยกระตุ้นและสร้างความสนใจให้กับกลุ่มผู้บริโภค ยังทำให้แบรนด์หรือสินค้ามีความโดดเด่นมากกว่าคู่แข่งนะครับ มีโอกาสเพิ่มยอดขายให้ได้มากยิ่งขึ้นครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแบบของสื่อ display ครับ ว่าสื่อ display มีทั้งหมดกี่แบบ ซึ่งสื่อ display นั้นถูกจัดแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบครับ แบบที่1นะครับเป็นแบบที่เป็นป้ายขนาดใหญ่ครับ ไม่สามารถติดตั้งเองได้ ต้องใช้ช่างในการติดตั้งครับ ข้อดีของสื่อ display ที่มีขนาดใหญ่ครับ คือสามารถมองเห็นได้ชัดครับ จากระยะไกล และสามารถกำหนดพื้นที่ในการติดตั้งได้ตามความเหมาะสมครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ หรือขนาดเล็ก ขนาดกลาง ก็สามารถเลือกรูปแบบและก็ทำการติดตั้งได้ครับ นี่คือแบบที่ 1สำหรับที่เราเรียกกันว่าสื่อ display ครับ สื่อแบบที่ 2 ครับ คือสื่อ display มาตรฐาน หรือที่เรานิยมเรียกกันว่าสื่อติดมือครับ ข้อดีของสื่อ display มาตรฐานก็คือสามารถพกพาสะดวกครับ สามารถนำไปได้ทุกที่ จะเป็นสื่อที่ถูกผลิตขึ้นมาแบบสำเร็จรูปครับ และมีหลายขนาดครับ ให้เราเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมกับตำแหน่งที่เราต้องการที่จะติดตั้ง ผมขอยกตัวอย่างนะครับ เช่น ถ้าเป็นตำแหน่งบริเวณป้ายหัว shelf เราก็มีขนาดให้เลือกตั้งแต่ 70 คูณ 10 70 คูณ 20 70 คูณ 30 90 คูณ 25 หรือ 97 คูณ 25 ครับ ถ้าเป็นบริเวณตำแหน่งเสาหน้าร้านครับ เราก็มีขนาดให้เลือกตั้งแต่ไซส์ 70 คูณ 30 แบบแนวตั้ง ป้าย A2 นะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งที่บริเวณหน้าตู้เป็นจุดที่เล็กๆนะครับ เราก็จะมีป้ายขนาดให้เลือกตั้งแต่ 20 คูณ 30 และ 40 คูณ 40 ถ้าเป็นบริเวณหน้าร้านค้า ซึ่งเราต้องการให้สื่อของเรามีการโฆษณาได้เห็นเด่นชัดครับ เราก็จะมีป้ายไวนิลบังแดดตั้งแต่ขนาด 380 คูณ 80 ไวนิลธงญี่ปุ่น ป้ายไวนิลธงลาว สื่อ display ประเภทที่ 3 ครับ เราจะเรียกว่าป้ายสื่อ display อุปกรณ์ครับ ป้ายสื่อ display อุปกรณ์ เรามักจะพบเห็นตาม shelf ตู้ไฟ หรือ shelf แบบตะแกรงครับ จะมีขนาดตั้งแต่ 90 คูณ 30 95 คูณ 25 และ 100 คูณ 30 ครับ หากทีมเซลล์พบเจอป้ายที่ชำรุด หรือสีซีด หรือถ้าลูกค้าต้องการให้เปลี่ยนสื่อในบริเวณหัว shelf ก็สามารถขอสื่อผ่านเซลล์พัดได้เลยครับ นี่คือป้ายสื่อ display แบบอุปกรณ์ครับ เห็นไหมครับ ว่าสื่อมาตรฐานของเรามีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้งานตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่มีให้เลือกมากมายเลยครับ